วันนี้ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับการวางตำแหน่งล้อพ่วงนะครับ วาง อ่าหน้าวางกลางวางหลังนะครับ มันจะมีผลอย่างไร มันจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไร วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับสำหรับรถต่อพ่วงข้างนะครับ ก็นะครับอ่ะนะครับไม่พูดอะไรมากมายนะครับสำหรับการต่อพ่วงข้าง ร้อยอาจารย์ก็มีร้อยสูตรก็มีร้อยเทคนิค แต่เราก็จะมองในมุมพูดในมุมของเราจากประสบการณ์การทำงานของเรานะครับ ในสูตรการต่อพ่วงนั้นนะครับ การที่พ่วงมันจะสะบัดไม่สะบัดนะครับ มันขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบนะครับ มันขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบ โดยเฉพาะอันดับแรกลูกปืนคอนะครับ ลูกปืนคอเนี่ยมีผลทำให้ รถสะบัดได้นะครับ อันดับที่สองนะครับ หลายๆคนบอกว่าถ้าเอานะครับ จุดยึดตรงกลางไปลงกับพักเท้าจะทำให้แข้งเครื่องแตก ถ้าเราทำไม่แตกสักคันนะ เราทำไม่แตกสักคันเพราะอะไรรู้ไหม เพราะจุดยึดเนี่ยถ้าเราเชื่อมจุดยึดตรงนี้ได้ในลักษณะแบบนี้ยึดให้ดียึดให้แน่น นะครับ พอมันยึดแน่นน้ำหนักมันจะลงที่ตัวโครง มันไม่ได้ไปลงที่พักเท้านะครับ น้ำหนักมันจะลงตรงนี้นะครับ จะสะบัดไม่สะบัดขึ้นอยู่กับจุดนี้ด้วย จุดท้ายรถนะครับอ่ะทีนี้นะครับ อ่าเราก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ในเรื่องของอาการรถสะบัดแล้วก็อ่าตรงพักเท้า น้ำหนักลงพักเท้าพักอ่าจะทำให้เครื่องแตก อันนี้ไม่แตกแน่นอน ถ้าจุดยึดด้านหน้าตรงคอยึดได้แบบนี้ ถ้ายึดแบบนี้น็อตมันจะไม่คลาย นะครับ แต่ถ้าเป็นแป๊บสวมแล้วก็เอาตัวเมียสอดออกไปเอาตัวผู้สอดออกไปแล้วตัวเมียขัน อันนั้นคลาย แน่นอนนะครับอ่ะจุดยึดพยายามยึดให้ มั่นคงทั้งหน้าและก็หลังนะครับ น้ำหนักมันจะลงหน้ากับลงหลังไม่ได้ไปลงตรงกลาง นะครับอ่ะทีนี้ เรามาพูดถึงเรื่องของตำแหน่งล้อพ่วงนะครับตำแหน่งล้อพ่วงนะครับอ่าถ้าหากว่า เราอยากจะทำการนะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่า อ่าวางหน้าหลายๆคนวางกลางหลายๆคนวางเยื้องเยื้องจากล้อหลังมานิดนึงเยื้องจากล้อหลังมอไซค์มานิดนึงสักประมาณสิบเซนสิบห้าเซน นะครับ ทีนี้นะครับในการวางแต่ละตำแหน่งแต่ละจุดมันจะมีข้อดีข้อเสียอย่างนี้นะครับ จะเล่าให้ฟัง การวางตำแหน่งล้อมาทางด้านหน้าเยอะ การวางตำแหน่งล้อมาทางด้านหน้าเยอะ นะครับ แน่นอนนะครับ เวลาขับมันจะค่อนข้างจะเบานะครับ ค่อนข้างจะเบาแฮนด์ นะครับ ไม่หนักแฮนด์มากนะครับ อ่า แล้วก็เวลาเราเบรก เวลาเราเบรกนะครับ น้ำหนักมันจะลงที่ ตรงกลางของรถ เพราะว่าล้อมันหยับขยับมาด้านหน้า น้ำหนักมันจะลงที่ตรงกลางล้อรถนะครับ เวลาเราเบรกนะครับ หัวมันจะไม่ค่อยทิ่มนะครับ หัวมันจะไม่ทิ่มโอกาสที่รถจะตีลังกานะครับ มีน้อยนะครับอ่าถ้าล้อพ่วงมาอยู่ด้านหน้าเยอะนะครับ โอกาสที่เบรกแล้วนะครับรถจะตีลังกามีน้อย นะครับอ่าทีนี้นะครับ เวลาที่เราขับไปแล้วเราเบรกกระทันหัน นะครับ ทีนี้เวลาที่เราเอาล้อพ่วงมาไว้ด้านหน้าเยอะๆเอามาฝั่งด้านหน้าเยอะ เวลาเราขับไปแล้วเบรกกระทันหันผลที่จะตามมาก็คือรถมันจะหมุนเป็นวงกลมรถมันจะหมุนเป็นวงกลม นะครับอ่ารถมันจะหมุนเป็นวงกลมเลยนะครับเพราะว่าล้อหน้ามันพร้อมที่จะหมุนไปได้อยู่แล้วนะครับอ่าตรงนี้นะครับให้เรารู้ไว้นะครับว่าจุดอ่อนมันอยู่ตรงเวลาเราเบรกแล้วรถมันจะหมุนนะครับอ่าทีนี้นะครับถ้าวางตรงกลางนี่ก็ยังไม่อ่าผมก็ยังไม่เคยวางตรงกลางนะ ไม่เคยวางตรงกลางเพียงแค่ว่าเราจะวางเยื้องล้อหลังนิดนึงอย่างที่ทุกท่านได้เห็นมันจะเยื้องล้อหลังมานิดนึง นะครับล้อหลังของตัวรถก็จะอยู่ เนี่ยล้อหลังของตัวรถมันก็จะโผล่ท้ายออกมานิดนึงเนี่ย นะครับอ่ะโผล่ท้ายออกมาอันนี้มันก็จะเยื้องมานิดนึงเนี่ยประมาณสิบห้าเซน นะครับอ่ะอันนี้ อ่า มันก็จะเกือบเกือบกึ่งกลางของตัวรถไม่ได้กลางมากนะครับตรงนี้จะขับดีก็ขับดีแต่ว่าก็จะมีอาการหนักแฮนด์นิดนึง นะครับอ่า เวลาเบรกมันก็จะไปตรงมันก็จะไปตรงนะครับมันจะไม่เกิดอาการขวางลำ มันจะไม่เกิดอาการขวางลำนะครับทุกท่านนะ อ่าแต่ถ้าล้อมันขยับมาอยู่ด้านหลังเยอะล้อมันขยับมาอยู่ด้านหลังเยอะหรือว่าล้อหลังตรงล้อหลังเลย นะครับล้อหลังตรงล้อหลังเนี่ยนะครับ เวลาเบรกรถมันจะ รถมันจะเป๋มา ท้ายมันจะสะบัดมาแล้วมันก็จะขวางลำรูดไปแบบนี้นะครับเวลาเบรกมันจะเป็นแบบนั้น นะครับนั่นก็คือข้อเสียของมันนะครับทุกท่านนะแต่การที่ล้อขยับมาอยู่ฝั่งทางด้านหลังเยอะ ล้อมาขยับมาอยู่ฝั่งทางด้านหลังเยอะเวลาเบรกหัวมันจะทิ่มลง หัวมันจะทิ่มลงโดยเฉพาะมุมนี้เห็นไหมมันจะชนเยอะเนี่ยเห็นไหม อ่ามันจะมีรอยชนเยอะอันนี้ต้องได้มาดามนะครับ เวลาเบรกปั๊บ ตรงนี้ฝั่งด้านหน้าเนี่ยมันไม่มีโช้คมารับรับแรงใช่ไหม มันไม่มีโช้คมารับน้ำหนักหัวมันจะทิ่มพอหัวมันทิ่มหัวมันก็จะชนเนี่ยชนฟุตบงฟุตบาทถ้าเป็นในเมืองนะครับ อ่าดังนั้นเวลาที่เราต่อพ่วงมุมนี้นะ มุมตรงนี้นะเราจะเชิดให้สูงไว้ก่อน เราจะเชิดให้สูงไว้นะครับอ่าเฉพาะมุมนี้ มุมนี้เชิดสูงนะครับมุมนั้นก็ต้องออกแบบให้เราสามารถถอดเพลาล้อได้ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาเราก็พอที่จะให้ข้อมูลได้ นะครับทุกท่านก็นั่นแหละมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับเราก็แก้ไขได้นะครับทุกท่านนะเอาละนะครับคลิปนี้อธิบายเท่านี้สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามานะครับวันนี้จบไว้เท่านี้สวัสดีครับ